าย สายอาชญากรรมครับโอเค อ่าคดีนี้เป็นเป็นเหตุการณ์ไหนฮะขอเล่า
เอ่อเป็นอานนท์จัดหน้าราบสิบเอ็ดค่ะเมื่อเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็เอ่อคืออานนท์เป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็จะพ่วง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 ก็คือตามแบบตามตามตามรูปแบบคดีการเมืองอะค่ะ
ที่ไปด้วยกันนะกี่คนครับแค่นั้น
ใช่
แปด
จริงๆมันเหมือนมันเหมือนสิบแหละแต่ว่าคือตอนนี้โดนก็โดนอายัดกันไปแบบสามคนก็คือ อานนท์กวินไม้ ไผ่ด้วยหรือเปล่าใจไม่แน่ใจคือใจใจไม่แน่ใจแล้วว่าว่าแบบมีใครอะไรยังไงบ้างแต่ว่าก็คืออันนี้ก็คือที่เหลือเป็นแบบ
กี่คนครับวันนี้
โดนพ่วงไปด้วยวันนี้เฉพาะวันนี้ก็คือแปดคนค่ะ
อ๋อ คน โอเคแล้วคดีนี้เอ่อเราเรา เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างหนักใจไหมหรือว่าคิดว่าไม่มีความผิดหรือ
ไม่รู้จะพูดยังไงว่าจริงๆแล้ว ก็เมื่อกี้ก็ยังนั่งคุยกันกับทุกคนว่าเราทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งแปดคนน่ะ เออ โอเคมีบางคนที่เป็นแบบว่าขึ้นสปีชซึ่ง ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งคือเอาเราข้ามถึงความแบบว่าความความว่าพูดอะไรยังไงไปก่อนเลยแล้วกันแต่ว่าอย่างทราย ก็คือไป ไปนั่งกินข้าว
อ๋อ
หรือว่าพี่แหวนที่เป็นหน่วยพยาบาลอยู่แล้วก็คือแกก็ไปแบบแกก็ไปหน้างานให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วมันมันไม่ควรจะต้องมาโดนด้วยซ้ำอ่ะเออเพราะว่าคดีเอ่อข้อหาที่โดนคือเป็นหนึ่งหนึ่งสอง กับหนึ่งหนึ่งหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะก็จะยังงงๆเหมือนกันว่าการเอาข้าวไปแจกมัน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 เข้ามันเข้าข่ายหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นนี้คุณทรายไปทำกิจกรรมแค่ไหนครับได้ได้ขึ้นพูดไหมหรือว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
คือปกติอะเราจะไม่ใช่เป็นคนไปขึ้นไป speech อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะงานอะไรแต่ก็ไม่ไม่ไม่ speech อยู่แล้วก็
ครับ
โพสโพสปกติว่าเอ้ยวันนี้มีงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็ขนข้าวไปซึ่งไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าวันนั้นน่ะถนนมันยาวอย่างงี้ใช่ไหมเออเราก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกกินข้าวเสร็จก็กลับจบ
อืม
ค่ะ
อ๋อแต่แต่แค่แค่โพสต์อาจจะมีโพสต์เฟซบุ๊ก
โพสชวนเฉยๆค่ะซึ่งก็
โพสต์ชวน อืม แล้วก็ไปแจกข้าว
ซึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมานั่งคิดว่า อะไรนะ ไอ้ที่เราทำมันพอจะเข้าข่ายไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เข้าข่ายอะไรเลย
อืม
อือฮึ
แล้วก็กฎหมาย ก็ กังวลกันไหมครับหรือว่า
มันเรียกว่ามันจุกจิก พอสมควรค่ะกับที่รู้สึกรู้สึกแย่ก็คือเอ่อ เงินประกันนะมันค่อนข้างสูงเพราะว่าแล้วเงิน
อ๋อเท่าไหร่ครับกี่แสน
อันนี้ยังไม่รู้เลยแต่ว่าคือเผื่อ จากจากประวัติที่แบบว่าผ่านๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบทุกคนคือโดนแบบหลักแสนหลักอะไรอย่างงี้กันหมดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกองทุนของราษฎรประสงค์ที่คนแบบช่วยช่วยกันสมทบเข้ามาถูกไหมคะ
ครับ
ดังนั้นคือมันควรจะเอาไปต่อสู้กับคดีที่มัน จริงจังซีเรียสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบเฮ้ยไปนั่งอยู่ไปนั่งกินข้าวก็ก็ก็คือโดนแล้วมันเหมือนต้องแบบไปแบบว่าไปไปหนักกับตรงของกองทุนอันเนี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์
อืม โอเค ขอบคุณมากครับ